เป็นกองให้นะเอา
กองก็มีเลย
เป็นกองเป็นกอง
กอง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 
ไม่ยังเนี่ย
กอง
กอง
โอ้
กองจังใดเบิ่งเสียงอีสานเนี่ยกองชุดเขาพุ่นน่ะ
กองสุดกระสังนี่กองเง่าบ้านกลางเนี่ย
โอ้ว่ากูเรียกตนบักเป็นกอง
อย่าติ่งกองอยู่ซื่อๆเขาเห็นจังไหนก็อยู่ซื่อๆอย่าติ่ง ทดลองกองมาก่อน
เจ๊ใหญ่ซึ่งอย่าตาไฟ
ฮะ
เจ๊ไว้แต่ก
ว้าย
โอ้
ขนคุ้ยลบบ่หลอน
หนังหนังหนังโลกขุนบ่ร้อน
เบิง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 ผี เบิงผีเบิงผีเบิงแน่ กองย่าน
เนี่ย
เช็คกองให้นะ อ้าว หูกองกระสับตัวหันแนวเนี่ย เอาเบิงเบิง เบิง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 แน่ เบิงแน่เบิงแน่เบิงผี เบิงผีเบิงผีเบิงแน่
เดี๋ยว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 
กองบ้านกลางดังบ่ใครดีเว้ย
แม่แม่ มันมวนดอกมันผมว่าคันมีเขามาติดจังเลยมันสิทุ่มเด้
ไผ่ห่อเขามากินน้ำ
เอามาบ่
เอามาบ่
เออเอามาดู
มามามาเออนี่ นี่ เนี่ย ติดเขา
ได้ไหนได้ติดกลางๆเนี่ย
ยาติงกองอยู่ซื่อๆยาสี่ตีนสี่มือเป็นกองอยู่ซื่อๆอะ ปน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 อ้าวดัง เป็นระมวนอยู่เว้ย
เอาตีไหมตีไหม
ปนปนปนเขียด
เออ
ปนเขียดปนเขียดปนกุ้ง
ไปเอาเขาก่อน
ปนเขียดตามไปลัง
มากินกระปนเฉียดปนกุ้งนี่แหละ
อ้าว ฟอนใส่สักตัว
ว่า
ให้มันคึกขึ้นนั่นตัวเอาดนตรีมาเอานั่นเข้ามาแซงสาบเข้ามา
ฟ้าวเล่นฟ้าวเล่นคันบ่พร้อมแล้วนี้เสียงอีสานเขาสิเล่น
ต้นว่าเนี่ย
บ่แม่นย่ามมาแข่งกองในย่ามนี่
รำคาญเลย
เอาพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมกะเล่นแม่
เอา1 2 3พร้อมเอา
ปนปนปนเขียด ปนเขียดปนเขียดปนกุ้งแซ่บแทนอเทิงเพชรเทิงเข็มปนเขียดปนเขียดปนกุ้งแซ่บแทนอเทิงเพชรเทิงเข็ม ปนเขียดปนเขียดปนกุ้งแซ่บแทนอกระเทิงเพชรเทิง ปนเขียดปนเขียดปนกุ้งแซ่บแทนอเทิงเพชรเทิงเข็ม ปนเขียดปนเขียด ปนกุ้งปนเขียด
เศร้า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 
เอาว่าอยู่ปนเขียดปนเขียดปนกุ้ง
เศร้า
ปนเขียดปนเขียดปนกุ้ง
แม่นหัวยังก็ยังหัวยังก็
เทิงเพชรเทิงเข็มเอ้าโอ้ย เขาตก
หัวอีหยังก็หัวหยังก็เบิ่งกองข้าเจ้าไห้นั่นนะ
ผมก็ให้ตะกองนะแม่ หางเครื่องก็ให้ เต้น
อีหางเครื่อง
บ่ดังไรกูกะตีแห้งเนาะ
หางเครื่อง
หน้ากองกูแดงหมด
ฟังนี่ก็ได้ หางเครื่อง ดนตรีเขาเล่นมันมึงจะเนี่ยยังเต้นบ่มีชีวิตชีวาทะ
กูเพชรปนเฉียดปนกู แก้มอยู่แต่ว่าทั้งเพชรทั้งเกี้ยว
แพ้แล้ว
แพ้แล้วแพ้แล้วซ้ำนั่นแพ้แล้วครับ
เอาว่าหันคือว่าเป็นญี่ปุ่นบ้านนี่
แต่ใช่เรื่องนี้บ่
แพ้แล้วแพ้เสียงอีสานแล้วเสียงอีสานเล่นเที่ยเดียว
แพ้จังได
เอาก็แพ้ตัว
เอาพี่น้องตัดสินติล่ะ
เอาขอเสียงปรบมือบังพญาซาลี
พี่น้องครับ
มันฆ่าใจวะ
ตัดสินซอยกันเด้อขั้นไผมักลูกแพ้ไหมไทยห้องเพ่งเที่ยเดียวขอเสียงตบมือดังๆนะครับ ดังๆครับ
พี่น้อง
ดังๆครับ
เงียบเงียบเงียบ
พอยง เจ้าเถ่าพอแห้งละเด้เจ้าเป็นบ้าบ่จังพาเด็กหน่อยเฮ็ดแบบนี้
ไม่เอา
พี่น้องตบมือให้เสียงอีสานไปหยังจังบอกบ่ให้เพิ่นตบมือ
ซอยเพิ่นได้ละครับพี่น้องเพิ่นศรัทธาเลี้ยงอีหลานบอกจะได้เพิ่นก็เฮ็ดน้ำแม่นบ่พี่น้อง เอาได้ไหมล่ะ
เอาแม่เลี้ยงอีหลานแม่เลี้ยงอีหลานแม่มา
อ่ะแล้ว เสียงตัวมือมาหันมี10 เสียง
เออ
มาที่นี่พี่น้องครับทำมักเลี้ยงอีหลานป้นกบป้นเขียดขอเสียงตบมือแห้งๆนะครับ
มีความสุขคักเนาะได้เยาะเย้ยคนเนาะเศร้าแน่นะก็ได้
อ้าว
เอาเปลี่ยน
เสียใจเด้อบ่ยอมแพ้เด้อเสียงอีสานเฮาสิประกวดล่ำเรื่องต่อก่อนกันบานี่
บางหนึ่งแพ้เพลง
เออ
บานี้เอาหมอลำมาประกวด
เพราะว่าเสียงอีสานของเฮาอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประจำภาคพื้นอยู่แล้ว
ได้เลยประกวดแล้วก็ประกวด
อ่ะเอาเพลงเข้ามา
มีแต่สิแพ้ละทั้งนั้น
เว้ยบ่แพ้ดอกเสียงอีสานเขาสามัคคีกันอยู่แล้ว
แมนสามัคคีคือพลังแม่เว้าแล้วคือแล้ว
อ่ะ
โอ้ เสียงอีสานสามัคคีคือพลังวะติ สามัคคีกันจังได้คือยืนอยู่คนละทีมละแดนวะ <laughs> เสียงอีสานสามัคคีคือพลัง แต่เลียงอีหลานสามัคคีคือพัง <laughs>
พลังพลังจะได้จังหวะพังอยู่เนี่ย
เอากระพังกันแล้ว มีเท่าไหร่มายืนอยู่เป็นแผ่นเดียวกันเหมือนไหมเนาะ ว่าท่านโดดมันก็หาคนละ
มาไหมคิวเจ้า
เพิ่นมักหลายเทื่อ เพิ่นมักหลายเทื่อเพิ่นมามักเทื่อเดียว
แถมไปเลยบานนี้
เสียงอีสานนี่แพ้กับแพ้ตั้งแต่เสียงตบมือเด้อ เว้าพื้นว่าเสียงร้องเสียงล่ำนี่ <laughs> ไม่ต้องห่วง
สิลำได้บ่ล่ะ โอ้ยเป็นห่วงเสียงเด้อ
มันบ่มีปัญหาดอกเว้าพื้นล่ำมาน่ะ ว้ายเว้าแล้วสิหาว่าคุยพ่อโตโอขึ้นทันแล้วคนแตกวืน
เมียนอยู่พยานแตกหนีเบิดอยู่ อันสิลำเลียงได้
บ่อึดแต่เรื่องสิล่ำเสียงอีสานสะยาง
เอาเฮานั่งฟังลำ
มื้อนี้สิล่ำเรื่องวงเวียนชีวิต
อุ้ยเพิ่นลำเลียงวงเวียนชีวิต เฮากะลำเลียงอยู่เทินชีวิต มันจังสิชนะ
<laughs> ตายซะเนาะ
อ้าวคุณไหมไทย อย่าสไปฟังเสียงนกเสียงกา แม่นคุณไหมไทยนี่เสียงแหบแต่ว่าผมนี่เสียงใสอยู่แล้วไม่มีปัญหาดอกนะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่บ่ใสแต่เสียงหน้าผากแข็งใสครับ
โอ้ย
เอาล่ะเป็นหยังเลี้ยงอีหลานเฮ็ดหยังจังหัวให้หมดแต่เฮ้อ
โอ้ยจัก
เอา ปรึกษาหารือกันเนาะ
คุณไหมไทย
ครับ
คุณเป็นบุญจันเด้อแต่ว่าได้ออกน้อยๆแต่ว่าบทเข้มข้น
เออ
ผมนี่สิเป็นจันเดช
เป็น
พ่อจะซีรีส์ครับ เจ้าเป็นกำนัน
โอ้
แม่เจ้าเป็นแม่ผู้ใหญ่บ้าน
ย ให้พ่อใหญ่สลีเป็นผัวไม่ใหญ่ต้อยพ่อหลายจะเป็นกำนันบ่
เอาอันนั้นเฮียลีนั่นเสียลิ้นเอาพ่อเฮียหลอดก็ได้ บ่มีปัญหาเด้อ เอาแบ่ง
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ โทษ โทษ โทษนะครับ อันนาทีนี้มันบ่แม่นนาทีมาโสกันหน้าฮ้านเด้อ คันบ่พร้อมไปโสกันหลังฮ้าน เลี้ยงอีหลานเขาสิลำครับ
เอา เงียบเงียบหน่อย เงียบเงียบหน่อย
เอาหมอลำ
เลี้ยงอีหลานรักษามารยาทแน่ เสียงอีสานเขาสิลำนี่ เบิ่งหมอลำโตอย่างเขานี่
คือบ่สายจบเรื่องโลด คือเห็นตัวอย่าง
ความอุกใจทวีการ
โอ้ย ตะลำขึ้นก็อุกใจแล้ว
ชีวิตของบุญจันทร์ได้ลง โอ้ นั่งกอดเขา โอ้ย นับตั้งแต่ภาษาว ลักหนีออกจากบ้านประมาณได้ 4 ปี ได้ลักหลบมาซ่อนลี้ หลายที่หลายสถาน แถวเมืองกาญเมืองระยอง ได้ผ่านมาพอแฮงแล้ว สายกาบินสาแก้ว ปราจีนกะดินขัว มาซ่อนศพหลบตัว หาทำงานรับจ้าง ทางมนต์กลดิน จนชีวิตแทบสิ้น ได้ดิ้นขัวตามประสา จนตกมาเมืองกรุง อยู่ กทม. พี ไปอยู่วงดนตรี คิดอยากเป็นหมอลอง พัดได้ขนแต่ของ บ่ได้ลองจักเทื่อ เสียงอีสานเพิ่นบ่เชียร์ แม่นกน้อยเพิ่นบ่จ้าง นายห้างเพิ่นบ่สน เดี๋ยวนี้มาอยู่สน
เฮ้ย ตบกัน เฮ้ย